คัดหลั่งของระบบทางเดินหายใจก็เช่นเสมหะหรือน้ำมูกนะคะเป็นต้นโดยจริงๆแล้วกรณีศึกษาของผู้ป่วยที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จะติดจากการที่ใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังเดียวกันนะคะคือเป็นครอบครัวเดียวกันแต่สำหรับในเกาหลีใต้ที่เพิ่งเร็วๆที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการติดเชื้อจากในโรงพยาบาลซะมากกว่า
เมื่อวานคุณหมอบอกว่า ไวรัสทั้งเมอร์สทั้งซาร์เนี่ยมันในกลุ่มเดียวกันสองอย่างเนี่ยค่ะสองตัวนี้อันไหนแรงกว่ากันคะ
จริงๆถ้าพูดถึงความรุนแรงของโรคเราเนี่ยนะคะซาร์สไวรัสที่มีโอกาสที่จะกระจายแพร่กระจายได้ค่อนข้างจะง่ายกว่าไวรัสเมอร์สโดยรายงานที่ผ่านมาเนี่ยจะพบว่าผู้ป่วยกรณีศึกษาของผู้ป่วยไวรัสเมอร์สจะเป็นการกระจายและระบาดในวงแคบๆในส่วนที่ในทวีปหรือประเทศนั้นๆเท่านั้นค่ะ
น่ากลัวเนาะ ใช่สิ
ตอนนี้ผมใช้การเช็คแสงอยู่ ซึ่งในห้องนะตอนเวลานี้มันช่วงตีห้า
ก็นี่ไงนับว่าพี่ทีมงานเนี่ยมีกี่เพราะว่าเห็นซื้อหน้ากากอนามัยมาเยอะเลย
กว่าๆเกือบจะ6 โมงเช้าแล้ว
ใจดีอ่ะ
แสงยังไม่มี
ทุกคนจะติดสดแล้วก็แจกนี้เลย
หรือมีไม่เพียงพอ
ขายค่ะ
ระบบจะยังไม่ยอมทำงานนะ ตอนนี้ผมปรับตั้งค่าความถี่ไว้อยู่ที่ประมาณ 60 เฮิรตซ์นะฮะ แสงในห้องได้แสงไฟเพียงพอแล้วเริ่มทำงานแล้ว ปรับตั้งไว้อยู่ที่ 12 นาฬิกาของตำแหน่งของลูกบิดเร่งความเร็วรอบมอเตอร์ ก็มาพอแดดด้วยแสงไม่พอหยุดการทำงานแล้ว ก็จะหน่วงเวลารออีกสักประมาณสัก 5-10 นาที คือภาวะในกรณีอย่างนี้คือแสงมันไม่พอจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่ามาทางด้าน ไฮบริด นะ คือใช้ทั้ง solar cell และไฟบ้านพร้อมกันนะ มันจะสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่เราต้องการ อันนี้มาดูที่ความเร็วรอบในการปรับ อันนี้ผมปรับรถให้เดินช้าสุดเลย น้อยกว่า 1 เฮิรตซ์ อันนี้ใช้ความเร็วสูงสุด ความถี่อยู่ที่ 60 เฮิรตซ์ ตัวนี้มอเตอร์ที่ใช้ test อยู่ตอนนี้คือมอเตอร์ 3 แรงนะครับ วงจรที่ใช้อยู่ข้างในก็คือรองรับได้สูงสุด ตัวนี้เป็นโมดูลตัว เล็ก อาจจะไม่ใช่ test บ้านเรา แต่ตอนนี้มันก็รองรับได้สูงถึงประมาณ 2 แรงครึ่งตอนนั้นใช้งานได้อยู่ประมาณ 2 แรงนะครับสำหรับกล่องตัวนี้ มีไฟโชว์สถานะการทำงานของบอร์ด อันนี้ถ้าลดต่ำสุด จะเห็นได้มีการกระพริบ ของความถี่ให้เห็นได้ชัด ถ้าลด slow เลยก็คือจะเห็นชัดเลยว่าสลับทำงานทีละดวง ตัวนี้ที่ตอนกำลัง test อยู่ตอนนี้คือใช้ไฟบ้าน ผมวางไดโอดทั้งหมด 3 ตัวนะครับ อันนี้เพื่อขนานให้ค่ากระแสไฟที่ผ่านตัววงจรได้มากที่สุด แล้วก็ใช้ cap ค่าใหญ่เหมือนเดิมเพื่อชดเชยแรงบิด ส่วนตัวหลอดไฟจะติดก็ต่อเมื่อในกรณีมีการช็อตหรือเกิดอุปกรณ์ในวงจรเสียหาย มันถึงจะแสดงผลขึ้นมาดังนั้นตอนนี้ตอนที่เราเปิดเนี่ยอย่างแคม ครั้งแรกเนี่ยปิด แล้วเปิดขึ้นใหม่เนี่ย ไฟจะไม่ติด อาจจะดูเหมือนว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่เราไว้แสดงผลในกรณีที่เกิดการช็อตหรืออะไรพวกนี้ หลอด LED สำหรับแสดงผลเครื่องทำงานไม่ทำงานชัดเจนนะครับ สีเขียวมองเห็นแต่ไกลได้ speed ความถี่สามารถเร่งได้ ตั้งแต่ 1 เฮิรตซ์ไปจนถึง 60 เฮิรตซ์ ซึ่งสำหรับมอเตอร์ทั่วไปบ้านเราก็คือมอเตอร์ 50 เฮิรตซ์แต่ถ้าเราไปเร่งที่ 60 เฮิรตซ์รอบมันจะกระพือแรงมาก การใช้รอบสูงแรงบิดมันจะตกนะครับ ถ้าความถี่ไม่พอดี การใช้รอบที่สูงเนี่ยเหมาะสำหรับกับประเภทแบบพัดลมหรืออะไรพวกนั้นได้ครับ ที่ไม่มีภาระโหลดหนักมากนัก แต่สำหรับปั๊มน้ำเนี่ยจะเร่งสูงมากไม่ดี พอน้ำเร่งมากไปน้ำก็ออกน้อยครับ เร่งน้อยไปน้ำก็ลดเหมือนกัน ตัวส่วนปรับตัวนี้เอาไว้เพื่อปรับให้พอดี แล้วเราก็ mark ไว้ที่เหลือมันจะทำงานตามระดับแรงดันไฟเข้า ในกรณีที่ใช้ solar cell หรือไฟบ้าน ไฟตกมันก็จะลดรอบลง เพื่อให้มีแรงบิดได้สม่ำเสมอเต็มที่ อันนี้หลักการคงยังเป็นเหมือนทุกตัวที่เคยทำมา กล่องตัวนี้เป็นแบบไฮบริดนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง solar cell แล้วก็ไฟบ้านได้พร้อมกัน ต่อกับขั้วจะไม่ยอมทำงานนะครับ อันนี้ใช้แขวนอยู่ที่ผนังเลยสำหรับตอน test